เป็นงาน Hatyai Party Festival นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าทั้งสิงคโปร์ มาเลเซียก็จองบัตรผ่านทัวร์ร่วมฮาโลวีน Party ด้วยค่ะ ใครที่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยว Hatyai ถ้าลงไปช่วงสิ้นเดือนนี้ก็จะเจอที่งาน Hatyai Party Festival คือเขาจะอัดแน่นไปด้วยความบันเทิงอะค่ะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ ให้ Hatyai เนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าภายในงานเนี่ยนะคะก็จะมีชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซียที่น่าที่สนใจนะคะที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวกันมาก ก็จะมีศิลปินชั้นนำไปร่วมมีเกอร์ลี่เบอรี่มีป้างนครินทร์มีเคสเชนโดไอซ์รันยูรวมทั้งไฮไลท์ของงานก็คือการประกวดเจ้าหญิงแห่งรัตติกาล
ค่ะ
มีการประกวด Lip Sync Singing Contest ด้วยนะคะ อันนี้ว่าถือเป็นครั้งแรกในภาคใต้ตอนล่างด้วยที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็คือถ้าอยากจะไปก็ไปกันได้ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไป แล้วก็ไปจองบัตรกันได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ค่ะ
นะอากาศหลาย
ค่ะ
ๆ จังหวัดก็เริ่มเย็นแล้วกำลังเริ่มหาที่เที่ยวกันแล้วนะ
ค่ะ
Hatyai ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยตั๋วเครื่องบินเนี่ยจองกันเรียกว่าเต็มหลายที่แล้วนะ
อืมใช่
ค่ะ
คะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณเสื้อผ้าเรานะคะ จากโดโรธีเพอร์กินจัสฟาวค่ะ เครื่องประดับมิสพริตตี้มีความสุขในวันศุกร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลำปางเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ